รู้สิครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังมีปัญหาใช่ไหมล่ะ เรื่องคืออยากเล่นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง ก็อยากเล่นแบบน่าเบื่อแล้วอะน่าเบื่อ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต่เวลาจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ก็เล่นไม่ได้ใช่ปะล่ะ ก็ต้องกลับมาโหลด ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง โหลดซ้ำไปแบบซ้ำไปซ้ำมาแบบเนี้ยทำให้คนน่าเบื่อใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมมีวิธีแก้ครับ ก็คือ โอ้ แบบครับ ก็อันนี้ครับ คือวิธีนี้โอ้แบบครับกำลังค้าง นี่ครับ Lucky นี่ครับ นี่ครับ Lucky Patcher คือขั้นแรกนะครับทำตามผมเลย นี่ครับ คลิกไปที่ Minecraft นี่นะครับ คลิกไปที่ Minecraft Pocket Edition นะครับ แล้วกดที่ Tools นี่ครับ Tools นะเออแล้วกด Clone Application Application ครับ กดเลยนะครับปึ๊บ แล้วกดเย่ไปครับ อย่าแตะหน้าจอท่านนะครับ ห้ามแตะครับ ถ้าแตะแล้วมันจะหลุดเลย รอสักครู่ รอไปครับจนกว่ามันจะเสร็จ รอไปครับ รอสักครู่ อย่าแตะหน้าจอนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ ย้ำนะครับว่าอย่าแตะ รอสักครู่ รอสักครู่ ลองเราจะไปทำอะไรก็ได้ครับ จะไปดื่มน้ำปัสสาวะก็ได้ คงจะมีใครดื่มมันเนาะ ดื่มน้ำปัสสาวะ ครับรอสักครู่ รอสักครู่ รอจนกว่ามันจะเสร็จ ถึงแม้โลกนี้จะแตกสลาย ฉันก็จะรอเธอ โอ้ย โอ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ย โอมเพียงเสร็จเถอะ เสร็จเถอะ เนี่ยโอเคครับ แล้วเราก็กด install clone กึ๊บ แล้วเราก็กด yes แล้วก็อย่าแตะอะไรเด็ดขาด ก็รอสักครู่ รอไป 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 รอ รอไป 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 โอ้ย รอไปครับ รอไปครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ และ ขั้นต่อไปนะครับ นี่ครับ เห็นป่ะ ใบ cover หลังใบ cover เนี่ยครับ เนี่ย หลังใบ cover เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย มันจะมีสีเหลืองอยู่ใช่ป่ะ เอา Pocket Edition สีเหลืองเนี่ย อยู่ต่อไปแล้ว อันที่ไม่มีแสงอ่ะ อันที่ไม่มีสีเหลืองอ่ะ ใบ cover อ่ะ ใบ cover สีแฉกอ่ะ ให้ลบมันทิ้งครับ ก็คือให้ลบตัวจริงทิ้งนั่นเอง ก็ กดเข้าไป แล้วกด clear data แล้วกด yes เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ก็ uninstall app <laughs> อันผิดอะผิด ผิด ไม่ต้อง clear data นะครับ install app ครับ เขียนผิด รอไป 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 แล้วกว่ามันจะ install app เสร็จ อ่ะ install app เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ เข้าไปโหลดเวอร์ชัน แบบเข้าตัวก่อนว่ามันอยู่เปล่า อ๋อ ยังอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปโหลด เข้าไปโหลดอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ต้องดิ เรามีโหลดอยู่แล้วเนี่ย โหลด Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง มา ก็โหลดมาได้เลยครับ ก็ลองโหลดกัน ยึบ โอ้ มีปัญหา แล้วก็โหลดใหม่เลย คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ อ่ะ อาจจะนานหน่อยนะครับ อืม โอ้ย นานมาก นานนานเน็ตช้าครับ เน็ตผมกาก มี Wi-Fi สามขีด เน็ตโคตรกาก เออเขาผิดเลยอันนี้บิวสาม ผมโหลดบิวสามเลยนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทั้ง Lucky และ
เนี่ยแบบเนี้ยเหมือนมองไกลขึ้นนะแล้วก็เหมือนเร็ว
บิวแล้วก็ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแล้วก็บิวสามนะครับ
อันนี้วิ่งนี่อันนี้อันนี้แค่เดินเฉยๆเนี่ย
จะให้ลิงก์ไว้ ด้านล่างเลย
เนี่ย
ก็ เข้าไปเลยครับ ตื่นรอสักครู่นะครับ เน็ตป้มกากเน็ตป้มกาก ไม่เป็นไรคิดถึง ก็ รอสักครู่รอสักครู่ กรุณารอ ผมรอจะไม่ไหวแล้วครับ จะให้กรุณารอไม่ได้ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ยเย็บ ค้างเหรอ แป๊บนึงนะครับ เกิดข้อผิดพลาด อืม กรุณารอสามวิ สามสอง หนึ่งศูนย์กดข้าม โอเคมาแล้ว ดาวน์โหลดมา มาสิครับ มาสิครับ โอ้ย โอ้ย รอจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่เสร็จยัง โหลด โอ้ยรอไปครับรออีกแล้ว อืม รอไป เสร็จยัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หกสี่ หกแปด เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดสาม แปดเจ็ด เก้าสิบ เก้าสี่ เก้าเจ็ด หนึ่งร้อย โอเค แล้วกดถัดไปแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ลองดูครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็ ลองดู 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 กำลังติดตั้ง อ๋อ โอเค เสร็จสิ้น โอเคนะครับ คราวนี้ก็ไปดูกันครับว่า Minecraft เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ยังอยู่หรือเปล่า โอ้แหลก ก็ นี่ครับ Minecraft ยังอยู่นะครับ Minecraft ยังอยู่ครับ เราก็ลองกดเข้าไป เรากดแท็บซ้ายก่อนนะครับ ก็ลองดูกัน กดแท็บซ้ายก่อนนะครับ ผมลองกดแท็บซ้ายกัน เดี๋ยวเข้าไปกดแท็บ แท็บซ้ายเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง Alpha Build สาม ครับ แล้วลองไปดู แท็บขวากัน ถ้าใช้ได้ผมก็ จะจบคลิปเลยนะครับ ก็ลองไปดูกัน ครับ ผมกดแท็บขวาครับอันนี้ นี่ครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง Alpha นะครับ ผมไม่ได้ตัดต่อเลยใดๆทั้งสิ้นครับ นี่คือของจริงครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ sub ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ